อยู่ผมเตอร์2655นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck Dragon World อันนี้นะครับ มาครับ ก่อนแรกเรามาเริ่มที่ flag กันก่อนนะครับ flag ครับนี่ครับ เห็นใช่ไหมครับ นี่ Dragon World ของเก่า แล้วก็นี่ อัศวินแห่งสายฟ้าดรัมบังเกอร์ดราก้อนนะครับ ต่อไปก็นี่ อัศวินแห่งสายฟ้าอาร์ตีไนฟ์ดราก้อน ครับ แล้วก็อเดโลแห่งมังกรขาวดราชิว ครับ แล้วก็ นี่อัศวินสายฟ้าเฮลเบิร์ดดราก้อน นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวขยับก่อนขยับขาตั้งกล้องนิดนึง โอเค แล้วก็มานี่ ดาบสายฟ้าดราโกเบรเกอร์ แล้วก็นี่ อัศวินแห่งสายฟ้าดราโกอาร์เซอร์ แล้วก็นี่ดราโกนิกครีมัว นี่ หนึ่งถึงแล้วก็นี่ แม่ทัพอัศวินแห่งสายฟ้าคามอนเตอร์ไฟเน่ อันนี้ ฮาวเบิร์ดก็มีอยู่แล้ว วางไว้ที่เดิม นะครับแล้วก็โล่แห่งมังกรขาว แล้วก็อันนี้นี่ตัวนี้ ดีเทปเฮลดราก้อน ไม่รู้มีในเรื่องหรือเปล่านะ แล้วก็นี่ดราก้อนชิโอโลแห่งมังกรบินไม่น่ามี แล้วก็นี่อันเดิมอยู่นี่ แล้วก็นี่ อัศวินแห่งสายฟ้า ไฮโรเฟนดราก้อน ครับเรามาเริ่มตรงนี้ ครับนี่ไม้ตาย กาเกนโทพนิเชอร์ครับไม้ตายแรกของกาโอ ถูกด้านไปเนี่ยโอเคผิดด้าน แล้วก็อันนี้ตัวดีดีอยู่พอสมควรมังกรเกาะเหล็กห้าเขา โฮคิวโยแห่งดาบคมสายฟ้า นะครับ คลิปที่แล้วเพิ่งไม่อยู่นะโอเคแล้วก็อัศวินแห่งสาย มันพูดกับเดิม โอเคแล้วก็นี่ ราชามังกรห้าเขาเทนบุ ไม่ใช่เทนบุผมค้างนะ ไม่ใช่ร้อยแล้วก็นี่ อัศวินแห่งสายฟ้า อีกละ ใช่ไหมนะ แล้วก็ดราก้อนบาเรียร์ นี่ ขยับมาอีก อันนี้อาจจะไกลนิดนึง โอเคแล้วก็นี่อัศวินแห่งสายฟ้าเมกอดราก้อน แล้วก็นี่ตัวนี้ ไซเคเมอร์ดราก้อน ครับแล้วก็กาเกโทฟนิเชอร์เหมือนเดิม วางไว้นี่ แล้วก็นี่ อันนี้เบลดแค่ดราก้อน แล้วก็โหเทนบุ เดิม ครับแล้วก็นี่ Dragon Barrier เอาไว้ที่เดิม แล้วก็นี่ Dragon Zero แห่งมังกรเขียว อันนี้ดีพอสมควรเลยโอ้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ กระบวนรถสายฟ้า แล้วก็นี่ครับนี่ Dragon Return System แล้วก็โล่แห่งมังกรเขียว มังกรเกาะเหล็กห้าเขาฮาคุเยแห่งคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มังกรยิง ฮอเบิร์ดดราก้อน เดิมครบ4ใบแล้วโล แล้วก็นี่อันนี้ก็มีแล้ว จากที่คอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็นี่อัศวินแห่งสายฟ้าดัมบังเกอร์ดราก้อน นี่ ดาบมังกรดราโกเฟเลียส แล้วก็นี่โรลลิ่งสแลชกาเกนทัวร์พนิเชอร์ วางไว้นี่ แล้วก็นี่ อันนี้ โอเคแล้วก็ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนนี่อันนี้ Dragon Barrier ก็นี่อยู่นี่ นี่ดรัม แล้วก็นี่มังกรเกาะเหล็กแห่งมังกรเกาะเหล็กห้าเขา กรผู้ทลายภูเขา นี่ ก็นี่เห็นปะ น่าจะเห็นนะขยับมา โอเคน่าจะพอได้แล้วแหละ แล้วก็นี่อันนี้ดาบกับดาบไปนี่แล้วก็หมัดอันนี้นี่นี่ดรัม จากแคนทัวร์พนิเชอร์ครบ4ใบละ นี่ตอนนี้ อัศวินสายฟ้าบอสเซอร์ดราก้อน นี่ Dragon Defeat เป็นการ์ดเคาน์เตอร์แล้วก็นี่ของเบาไปรวมใจแฮนนี่แฟกดราก้อน และนี่ครับ นี่ครับและนี่ก็คือ deck ทั้งหมดของผม ครับขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับขอบคุณครับ